ปิดกล้อง
20 นาที
ปิดไมค์ได้อนุญาต แต่ให้ฟังเสียงครูเผื่อครูเรียกทำกิจกรรมนะคะเตรียมความพร้อมรอเพื่อนๆก่อนนะคะ
ที่เห็นไป
อ่านไม่เป็น
ทางเห็น
แล้วก็อยู่
นี่ไง
รถเย็น
แล้วมันเห็น เข้าไป
ในนั้น
ส่งให้ผู้หญิงเนาะผู้หญิงมีลายต่าง
ส่งให้ผู้หญิงแล้วก็
ผู้หญิงส่งใน
ผู้หญิงไงคุณให้มัน
ภาษา
คะ
ทำเป็น worksheet ในนี้
ส่วนว่า
แล้วก็ให้มันตรวจในนั้นเลยใช่ไหมคุย
อ๋อไม่ค่ะ by worksheet จะมาทางอุ้ยเลยค่ะ มันจะขึ้นมาทางเป็นเมลแล้วอะไรของโน
ใช่ไหม
ให้เด็กแค่ส่งเลยเพราะว่าถ้าเด็กๆไม่มีเมลมันจะกรอกใส่ตัว
อ๋องั้นเด็กต้องแคปใช่ไหมคะโอเคพี่เข้าใจ แคปยัง
แล้วมันตรวจให้เราไหมคุยตรวจให้เรา
แคปมาให้พี่ยัง
ว่า ถูกกี่ข้อกี่ข้อใช่ไหม
ผู้หญิงคนนี้ออกมานะคะ
เรียงตามที่เราเรียนไว้ นี่ก็ถาม
ใครมาแล้วพิมพ์ชื่อในแชทให้หน่อยเดี๋ยวเช็คชื่อในแชท
ใช่ไหม
ถ้าคุณสลับเราจะไม่
เขียนเลย อ่านตามลำดับ
ใครมาแล้วพิมพ์ชื่อในแชทให้ครูหน่อย
มันเป็นยังไงไม่รู้
อุ้ยเขาได้ยังน้องล่ะ อุ้ยกำลังเปิดอยู่ไหม อ๋อ จันทรา ดีค่ะดีค่ะ ใช่ใช่ค่ะพี่
เออ
ภัทรนันท์ บอกปอครูด้วยลูก ภัทรนันท์บอกปอครูมาด้วย รัตติการ แก้วกมลม.3
มาแล้วจ้าหนึ่งจ้า
นิชานันท์ ชัยเสนาป.5 ป.3 พรชนกป.3 ณภัสสรป.6 ณัฐฤทธิ์คำหารป.3 วันวิสาป.3 สุพนัทป.3 สุธาพัฒน์ป.6 สิริโชคป.6 เช็คชื่อนะคะพิมพ์ชื่อในแชทเลยลูก เช็คชื่อนะลูกนะ พิมพ์มาเลยบอกชื่อชั้น ชื่อกับชั้นนะคะ ภัทรวดีม.1 ธัญชนีป.4 เบลวลินป.4 สุภานันท์ป.6 มา22คนบุก ภัคพรชินชนะป.4 ภัคพรมีใครที่นั่งดูด้วยก็บอกครูนะลูกนะภัคพรน่ะ ไอ้เจ้าอะไรบ้างน่ะ3คนนั่นน่ะได้ โก้กับใครอีกคนน่ะ โน่กับโก้น่ะสระโอเอหลายน่ะน่ะ นราธรป.3 อัครณีป.5 สุทัศน์ แปลว่าสุทัศน์ชอบภาษาอังกฤษนะนี่น่ะ สุทัศน์ป.5 ชื่อเล่นชื่ออะไรคือลืมชื่อเองแล้ว น้องก้าว ไม่ขี้แงแล้วนะน้องก้าวเอ้ย มีใครอีกคะเช็คชื่อในแชทนะลูกนะเช็คชื่อในแชท ปิดไมค์เช็คชื่อนะลูกนะ ปิดไมค์เช็คชื่อนะคะ เดี๋ยวเป็นกิจกรรมแรก ไม่ได้มี การเปิดพิธีใดๆนะคะกิจกรรมก็จะมีคุณครูไพรัตน์ป.3 ป.4 นะคะแล้วก็ ครูอุ้ยนะคะครูอุ้ยภาษาอังกฤษป.5 ถึงม.3 นะคะโดยประมาณนี้นะคะข้อมูล ญาณวัฒน์ป.5
เป็น แต่ไม่มีเหรอไม่มา
พิมวดีสร้อยทอง มีใครเข้ามาแล้วเช็คชื่อเลยนะลูกนะคุณครูจะเช็คชื่อในแชทนะคะให้นักเรียนพิมพ์ชื่อมา ครูเช็คชื่อในแชทนะคะ ใครเข้ามาใหม่ก็พิมพ์ชื่อไว้นะคะเช็คชื่อในแชท พิมพ์วดีสร้อยทอง ในระหว่างที่รอนะคะเป็นกิจกรรมแรกคือ spelling เดี๋ยวคุณครูเปิดให้ดูก่อนว่าคำเนี่ย คำแรกจะมีคำอะไร Spelling นะแป๊บหนึ่งนะ
พี่ขาอย่าหนูมานะคะ
ยังไม่เริ่มลูกเราจะเริ่มประมาณ 9:30 นนะคะเราจะเริ่มกิจกรรมภาษาอังกฤษ spelling 9:30 นนะคะ อันนี้เดี๋ยว
ครูขาอย่าหนูมานะคะครู
อะไรนะลูก
อย่าหนูมานะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะ เราจะเริ่มการสะกดคำซึ่งอยู่ที่คุณครูไพรัตน์จะบอกคำเรานั่นเอง เช่น คำว่า
ซ้อมไว้
ต้นไม้หรือว่า
เรื่องนี้ซ้อมไว้ซ้อมไว้
ครูจะเปิดให้ดูก่อนเพื่อเตรียมความพร้อมนะคะ
ให้ซ้อมไปเลย ซ้อมไว้เผื่อ
สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้วปรุงไว้ตรงนั้น
วันนี้สีนี้นะ
พี่ตุ้ยสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงครับเป็นไง
เดี๋ยวให้พี่ตุ้ยเปิดให้ดีกว่าภาษาอังกฤษ Speak English นะพี่ตุ้ย
ไป กูก็ไม่อยาก กูก็ไหมไอ้วัดดู ไปลืม
อ๋อไม่ค่ะพี่เราสามารถทำกิจกรรมได้เลยค่ะ นักเรียนนั่งรอครูก่อนหรือหนูจะไป ปิดกล้อง
กิจกรรมวันนี้เลี้ยงข้าวค่ะ
วันนี้ไม่ได้เลี้ยงค่ะ
เฮ้ยไม่ได้ห่อมานะเนี่ย
นั้นต้องคุยกับพี่แขกแต่เราไม่ได้
รวมไปเลย2 วันเนี่ยหรอกิจกรรม
ใช่ใช่แต่
รวมพีรวมด้วยเลย
ค่ะได้ต้องคุยกับพี่แขก
ไม่ได้ห่อมาก็มี
ตอนแรกคุยแค่วันเดียวค่ะก็เลยไม่ได้สั่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาตังไป ถ่ายเอกสารค่ะพี่ตุ้ยก็จะไปถ่ายเอกสารทั้งโรงเรียนอีกแบบฝึก ทุกทีมันก็จะหมดอยู่ หลายพันอยู่รอบนั้นแล้วรอบนี้เด็กเราก็เยอะด้วยพี่ตุ้ย เราก็เลยยังไม่แน่ใจว่ามันจะเท่าไหร่อะค่ะ เพราะมันต้องไปถ่ายเอกสาร เลี้ยงได้ค่ะเลี้ยงได้ ก็ สั่งเหมือนวันเมื่อวานละค่ะพี่ตุ้ยสามารถกินได้เลย กินเหมือนเมื่อวานได้เลยค่ะ ได้ค่ะได้
ไปบอก
เดี๋ยวให้สลับกันเนาะเพื่อภาษาเพื่อป .4 ป.5 ครูอ่านป.6 อุ้ยป.1 ครูสลับกันอะไรเงี้ยเนาะจะได้ ถ้าครูเรียนแล้วไม่เป็น สลับกัน
คะเอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
รูปเป็นร้อยใช่ไหม
กฤตพงศ์ป.6
ตอนนี้ให้นักเรียน ฝึกซ้อมให้ก่อนลูก คำศัพท์ที่ครูให้ไปก็ซ้อมอ่านให้คล่องๆ นะอ่านให้คล่องๆจะได้จำให้ได้นะว่า
เนี่ยมันยังไม่ขึ้นให้นะ อันนี้คือมันเข้าอัตโนมัติเนาะ
คำศัพท์ตัวนี้สะกดอย่างไร
ค่ะพี่ตั้งเข้าอัตโนมัติ
ทำไมผู้ปกครองเปรี้ยวเข้าไม่ได้บ้าง
ดูว่าสะกดอย่างไรก็เดี๋ยว
แค่กดแอมแบบ
ครูจะอ่านให้เขียนทีละคำทีละคำ
ก็มันก็ปล่อยให้เข้าอัตโนมัติใช่
เออ
จะมีคะแนนให้นะ
ในฐานะผู้จัดคุณจะนำใครออกเมื่อไหร่ก็ได้
มี รางวัลให้ด้วย
นั่นเด็
เมื่อกี้มันก็ตึ้งๆมาเยอะแล้วนะ
พร้อมหรือยัง เดี๋ยว9:30เนาะ 9:30
ก็งงทำไมผู้ปกครอง
Let's start 9:30.
เนี่ยเห็นไหม คะ
Are you ready?
เขาก็เข้ามาแล้วนะเนี่ยติ้งติ้งมาแล้ว
ยังไม่ ready
ไม่ค่ะลิงก์หนูส่งให้ใหม่แล้วค่ะพี่ตุ้ยใช่ค่ะ
เอา เขาไม่ได้เปิดไมค์ ก็เลยรอ คงจะรีบเป็นปาก
นะ
อะไร Spelling bee
อ่า แม็ก
Spelling
อ่า
bee
คุณตาสอนน้องเลยได้เลยนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ Spelling Bee นะคะ Hello Breakfast September ค่ะหนูครูไม่รู้ว่าคุณครูไพรัตน์จะให้หนูสะกดคำไหนแหละ เข้าใจยัง เพราะฉะนั้น ตอนนี้คุณครูเปิดคำให้ดูนะคะคำมีทั้งหมด10คำนะคะป.3 กับ อันนี้สำหรับป.3 นะคะป.3 นะคะป.3 ดูเลยนะลูกนะ อันนี้ครูเปิดให้ป .3 ดูก่อน
ดูแล้ว
ต่อไปจะเป็นป.4 นะคะป.4 ก็จะเป็นอีกคำหนึ่ง
ก่อนที่จะ Setting
ตอนนี้ 9:14 9:30 เราจะเริ่มกิจกรรม
เออจะเริ่ม
9:30 นะคะ เราจะเริ่มกิจกรรมนะคะ
ที่หน้าอะไร
จะไล่
ไลฟ์สด
ไอ้คะ
เออ hello
เป็นปอนะคะ
ใช่ไหม
โอเค
สวัสดีค่ะครู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นักเรียนปิดไมค์ได้เลยนะลูกนะ เข้ามาแล้วปิดไมค์ได้เลยนะคะ
เราปิดไมค์ยัง
ฮะยังไม่ปิด
ปิดไมค์ได้เลยลูกน้องนับ
ให้หนูอ่านทุกวันเลยครู
ปิดไมค์ได้เลยนะ
เอาเนี่ย
วันนี้ของแท้ ใช้งานของแท้
อืม
ลดแสงไงเขาแสบตาเวลา
ปิดไมค์สิปิดไมค์
อืม
พูดเลย
อ๋อมันสะท้อน
ต้องเปิดไมค์ก็ต้องไปขึ้น ถ้าอยู่ด้วยกัน
ไมโครโฟนนั่นแหละเนาะ
เสียดายนะคาราโอเกะเมื่อวานเด็กชอบนะ
ใส่
เนาะ คาราโอเกะเด็กชอบอยู่
เออวันไม่ได้มาดู
แต่ยังหาเสียงจริงไม่เจอเลยเนาะ
เป็นไงบ้างไงน้องดี
ก็ได้อยู่
อ๋อ
ยังหาเสียงที่แบบว่า
อ๋อใช่ของเดิม เขาสนุกสนานเอา
<laughs>
อะไรนะที่ตา